พระธรรมหนึ่งซามูเอล บทที่สอง คำอธิษฐานของนางฮันนา นางฮันนาอธิษฐานว่า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมในพระยาเวห์ ในพระยาเวห์กำลังของข้าพเจ้าก็เข้มแข็ง ปากข้าพเจ้าหัวเราะพวกศัตรูของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้ายินดีในความรอดของพระองค์ ไม่มีใครบริสุทธิ์ดังพระยาเวห์ ไม่มีใครเปรียบเหมือนพระองค์ ไม่มีใครปกป้องเหมือนพระเจ้าของพวกเรา อย่าพร่ำพูดเย่อหยิ่งโอหังอีกต่อไป อย่าให้ความจองหองออกมาจากปากของพวกเจ้า เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ตรวจการกระทำทั้งหลาย คันธนูของนักรบก็หัก แต่คนอ่อนแอก็ได้รับการเสริมกำลัง บรรดาคนที่เคยกินอิ่มก็ต้องออกรับจ้างหากิน แต่บรรดาคนที่หิวก็หยุดหิว คนที่เป็นหมันมีบุตรเจ็ดคน แต่นางที่มีบุตรมากก็ร่วงโรยไป พระยาเวห์ทรงประหารและทรงให้มีชีวิต พระองค์ทรงนำลงไปถึงแดนคนตายและทรงนำขึ้นมา พระยาเวห์ทรงทำให้ยากจนและทรงทำให้มั่งคั่ง ทรงทำให้ต่ำลงและทรงยกขึ้น ทรงยกคนยากจนขึ้นจากผงคลี ทรงยกคนขัดสนขึ้นจากกองขี้เถ้า ทรงทำให้พวกเขานั่งร่วมกับพวกเจ้านาย และได้ที่นั่งอันมีเกียรติเป็นมรดก เพราะว่าบรรดาเสาแห่งพิภพเป็นของพระยาเวห์ พระองค์ทรงวางพิภพไว้บนเสาเหล่านั้น พระองค์จะทรงดูแลย่างเท้าของธรรมิกชนของพระองค์ แต่คนอาธรรมจะต้องถูกทำลายในความมืด เพราะว่ามนุษย์จะชนะด้วยกำลังของเขาก็หาไม่ บรรดาผู้ต่อสู้พระยาเวห์จะถูกทำลาย พระองค์จะทรงส่งฟ้าร้องจากสวรรค์ต่อสู้เขา พระยาเวห์จะทรงพิพากษาจนสุดปลายพิภพ พระองค์จะประทานกำลังแก่พระราชาของพระองค์ และจะทรงเสริมอำนาจของผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้